วิธีดูปี ผลิต รถไถคูโบต้า ดูอย่างไร คลิปนี้อำนาจมาสเตอร์จะพามาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น L4708 นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็เรามาดูว่า เลขที่ ผลิตต้องดูที่เลขเครื่องนะครับ ฝั่งขวาของเครื่องนะครับ ฝั่งขวาของเครื่องตรงปั๊มเนาะ ฝั่งขวาของเครื่องตรงปั๊ม มันจะมีเราดูเฉพาะ 6 ตัวท้ายนะครับ 6 ตัวท้ายก็มีตัวเลข ตัวที่ 1 จะเป็นตัวปีนะครับ A นี่เป็นปี U จะเป็นเดือน 0863 จะเป็น เลขที่ของเครื่องนะครับ การดูว่ามันเป็นปีอะไรก็คือเริ่มจาก 1 ถ้าเป็นเลข 1นำหน้าเนี่ยจะเป็นปี 2001 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะรันมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ 2001 2002 ถึง 2009 นะครับ แล้วก็มาต่อด้วย A ก็จะเป็น 2010 นะครับ ตรงนี้คือ A ตัว A คือปี 2010 ตัว U นี้จะเป็นตัวเลขแทนเดือนตุลาคมนะครับ ดังนั้นคันนี้ก็จะเป็น ปี 2010 เดือนตุลาคม รหัส 0869 นะครับ ตรงนี้จะมีประโยชน์ในการที่เราจะดูว่ารถที่เราซื้อมาเนี่ยมันนานแล้วนะครับ มันอายุ กี่ปีแล้ว แล้วไปดูรถเก่าด้วยว่ามันเป็นรถปีไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในการไปซื้ออะไหล่นะครับ ในการที่จะซื้ออะไหล่แล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับ เลข เครื่องตรงนี้นะครับ นอกจากจะบอกตัวรุ่นแล้ว ถ้าเรารู้เลขเครื่องตรงนี้เราก็สามารถที่จะซื้ออะไหล่ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้น คลิปดีๆ เดี๋ยวอำนาจมาสเตอร์จะ ทำลงให้ดูนะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามนะครับ เรื่องราวของรถไถคูโบต้าก็ทักเข้ามาที่อำนาจมาสเตอร์ที่คูโบต้า เบญจพลนครราชสีมานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาประกอบการตัดสินใจ ฟรี